วันนี้มาเจอน้องจ๊ะค่ะ
จ้า
เป็นผู้หญิงแซ่บ
แซ่บมากพี่เป็นคนแซ่บมากแต่เขาบอกว่าพี่มีตัวช่วยที่แบบพอทานปุ๊บจะรู้สึกว่าซูซ่าดั่งโซดา
ใช่ทำให้ผู้หญิงเราซูซ่าดั่งโซดาในเมื่อแซ่บอยู่แล้วอยากให้แซ่บยิ่งขึ้น
อ่ะอยากซูซ่าเลยตอนเนี้ย
ใช่อยากซูซ่าก็ต้องตัวนี้เลยนะคะมาเจนต้ามานี่แกะให้ทานง่าย
ทานง่ายเหรอ
แต่จ๊ะอย่ากรอกไปที่คอนะเอาค่อยๆเบาๆเดี๋ยวมันจะติดคอลองดูอยากให้รู้รสชาติ
อ่ะ จริงเหรอ ปกติปกติชอบอะไรแบบที่มันติดคอไง
ว้าย
เดี๋ยวดูวันนี้นะ
เป็นไงบ้าง
อืม อ่ะอย่างแรกเลยนะคะทุกคนรู้สึกอร่อย
อ่า ดีใจดีใจไงอีกไงอีก
อื
เหมือนโยเกิร์ตไหม
ม
ติดคอไหมระวังติดคอ
เฮ้ยพี่
คือตัวนี้ช่วยเรื่องฮอร์โมนผู้หญิงแก้ปวดท้องวัยท้องก็จะช่วยให้แบบมีความรู้สึกที่มันดีขึ้นบางทีผู้หญิงวัยท้องมันจะแห้งๆไง
อืม อ่ะ
อ่ะ
ความรู้สึกของหนูก่อนนะคะหนึ่งเลยอร่อยค่ะแล้วทานง่ายคุณค่ะทานง่ายมากๆแล้วก็รู้สึกว่าพอทานแล้วซูซ่าแบบ
อือฮึ
คุณขานี่เลิศนี่เลิศ
ขอบคุณค่ะ แล้วค่ะเดี๋ยวให้ไปเลยให้ไปเลยให้ไปเลยกล่องนี้เอาไปเลย
อร่อยจริงนะทำเป็นเล่นนี่พี่
จริงๆอร่อยอร่อย
เดี๋ยวกลับไปกินกับข้าวเลย อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกลียดเกลียดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเจอแล้วเราเอากำไรเลยได้ป่ะ
มาเด็